แน่ ไปหาเพิ่นน่ะบ่บ่ดังรถไปหาเพิ่นนะ
ตัสสะ เสตุตังอนุกัมปิ ตัง
มามา เริ่มสองสาม เออโอ้ยไปหาพ่อเหลือมจังเป็นดอก อืมอืมมาข่อยมันบ่เป็นหยังเด้ อืม <laughs> เอาต่อไปเด้อบานบานก่อนจะรับพรเนาะ เอาก่อนจะรับพรก็ ฟังสมมุติจังน้อยเนาะ การรับพรคือกันล่ะเป็นภาษาบ้านเฮา มันเป็นภาษาที่ว่าเฮาชี้แจงแสดงให้เข้าใจนะ ให้เข้าใจในภาษาคือเข้าใจในการกระทำของคนเฮา ภาษาคนเฮาก็สิรู้จักนะว่าการกระทำ เอ่อแต่ละอย่างลงไปเพื่อประโยชน์อันใดเฮาก็สิบ่จักนะ จะได้ชี้แจงแสดงอาการแสดงธรรมก็แสดงเวลานี่ละเวลาของทำบุญทำทานมีญาติธรรมทุกคนมารวมกัน มารวมกันนะนะแบบนัดหมายกันมารวมกันทำบุญ ทำบุญกลางบ้านเนาะแม่นตัว แม่นอยู่บ่ แม่นตัวจะอยู่ศาลากลางบ้านเนาะอืมนั่นละ ทำบุญกลางบ้านกันก็ตั้งนัดมาแนวอื่นว่าซั่น เวลาอื่นนัดกันมาฟังเทศเด้อเขาว่ามันจะมีพอสามคนโอ้โหนี่ อันนี้ว่ามาตักบาตรซื้อนี่จังไรเติมเนาะนัดมาฟังเทศเด้อสิมีแล้วบอกจำศีลสิมาอยู่ ซุ่มบ่ได้จำนี่แล้วเลยเนาะพญาแดง เจ้าคือกันอย่างขนาดมาจะฟังเทศยังสิบ่มาเด้ อันนี้ว่ามาตักบาตรบ้านเด้อตักบาตรศาลากลางบ้านว่าซั่นก็จัง พากันมานะ แล้วล่ะแต่ว่าก็ดีได้ล่ะนัดมาตักบาตรบ่มาแห้งแต่กี่หายแห้งบาดเนาะ อันนี้ยังมาก็ยังดีอยู่ยังดีหลายอยู่แต่ว่าขนาดมาฟังเทศโดยตรง เพิ่นมาแสดงธรรมเด้อว่าซั่นบ่ได้จ้างเด้อบ่ได้ซื้อบัตรผ่านประตูดอกมันสิบ่มีพอสามคนเลยอย่างนี้ อยู่บัดอย่างละสิบคน นี่ก็ใช่สิถึงบ่ถึงเนาะ ลองไปจ้างดนตรีบางที่ละบานนี่บ่ดนตรีมาเด้อว่าโว้ยอยู่ในอำเภอนี่เหมารถไปบ่เหมาก็ขี่รถเจ้าของไปนะว่า จังซั่นเด้เนาะคนเฮา เออเป็นเองมั่น ก็เบิ่งที่ละเขาลงลงเทศไปใน YouTube อย่างสิเนาะลงลงไป YouTube ก็ดีเฟซก็ดี อืมแต่ว่าสี่ห้าเดือนคนก็เบิ่งบนถึงพอพันเด้ ว่าถ้าแนวอื่นว่าซั่นว้ายเขากินในเบิ่งซื่อปั้นบ่เคยเห็นเลยอย่างนี้ กินหยังเขาก็กินอยู่ตัวนั้นแม่นบ่ล่ะอยู่นี่นั่งกินว่าทุกคนนั่นตัว อยากของหวานของข้าวก็กินทุกคนตอนนี้เป็นเบิ่งเขาเป็นแสนบ่เด้เขาพอหกเดือนนี่เป็นล้านบาท <laughs> คลิปเป็นม่วนนั่นว่า เออว่าเกิดประโยชน์ว่าว่าซั่นก็เกิดประโยชน์แต่เกิดประโยชน์หิวนำเขาหั่นล่ะว่า กินไปนำพลคนก็หิวจนหาแนวมากินนำเลย เออได้กินน้ำหิวน้ำนั่นละประโยชน์ของมันก็มีดอกมันบ่หลาย ประโยชน์ทั้งปัญญาทั้งสติทั้งความรู้ สิได้ไปสู่สุคติบันบ่มีดอกตอนนั้นว่า ตอนนี้เว้าซื่อๆได้ล่ะว่าจะเบิ่งก็เบิ่งว่ามัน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  มันมันขอบังคับนะ เว้าเปรียบเทียบเป็นข้อเปรียบเทียบนะ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลดอกเขาจะบ่หยังก็เบิ่งมันสิทธิไผมันดอกของม่วนนี่ก็ดี บ่เปรียบเทียบว่าระหว่างคนเขาไปเบิ่งเทศฟังเทศกับคนไปเบิ่งแนวอื่น มันสิต่างกันตัวจะว่าเหมือนเราได้นัดกันมาละตักบาตรกลางบาตรนี่ละเป็นนิมิตหมายส่วนเขามาร่วมกันเนี่ยก็ได้ยินได้ฟังแน่นะ มักก็ฟังบ่มักก็ฟังไปจังซั่นละมันเป็นประโยชน์แก่คนเฮาละ ร่างกายคนเฮามันก็รับได้ตอนนี้ละ ตอนที่มันแข็งแรงอยู่นี่ละร่างกายเฮาแข็งแรงขา เหงื่อแห้งขาแข็ง ประสาททุกส่วนสามารถรับรู้ได้ความบอกความจาการแสดงไปโดยเหตุผล มันก็รับได้ช่วงนี้นะหูก็ได้ยินประสาทหูประสาทตาแม่นเบิดนั่นมันรับได้ช่วงนี้ละรับเข้าไปสู่ในจิตในใจของคนเฮาจิตเต้าเป็นญาณรับรู้ แต่ไปแก้ไขในการกระทำมาทางกายบาดนี้จังซั่นแล้ว จะว่าแสดงช่วงนี้เฮาได้ยินได้ฟังบาด ทำบุญทำทานเฮ็ดไปเพื่อหยังปฏิบัติไปเพื่อหยังว่าซั่นบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินบ่เขาพระเจ้าบางคนนะ ข่อยบ่เฮ็ดบุญจักเทื่อข่อยยังได้กินอยู่เขาปฏิว่าบางคนก็ดีว่า บางคนก็ว่านี่เด้ คนทางอื่นดอกว่าได้ยินมากเขาบอกมานะ หมู่ไปทำบุญตึงตังตึงตังตึงตึงมีเท่าหนึ่งดอกอยู่ไกลบ้านเฮาอยู่เด้อยู่ไกลคนละจังหวัดพุ่นละไป อืม โอ้ยไปทำบุญอีหยังข่อยเห็นไปว่าจักเทื่อข่อยยังบ่เป็นจักเทื่ออยู่ดีมีแห้งบ่เจ็บบ่ป่วยบ่ไข้บ่หนาว อืมเว้นว่าสิไปหาใส่บาตรเว้นว่าสิเข้าวัดคือหมู่เจ้าหมู่เจ้าไปไว้ก็ยังป่วยอยู่หั่นว่านะ เออเขาป่วยกายมีการเจ็บการป่วยการไข้เป็นของธรรมดาเกิดขึ้นมาโลกนี้สิมันเว้นจากการเจ็บป่วยไข้ถ้ามาสิมีนะ มีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาพุทธเจ้ายังว่าเนี่ยล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ แต่ก็ยังบอกอยู่นะเด้เป็นธรรมดาของธาตุขันธ์ตัวนั้นนะแต่จิตใจเขาบ่ป่วยบาด จิตใจเขาบ่ป่วยเด้มันมาสิป่วยจิตใจตัวนี้ของสำคัญตัวมันตายบ่เป็นละ ทวงน้ำก็บ่ไหลทวงไฟก็บ่ไหม้นี่ล่ะ เอาไปโยนใส่กองไฟก็ไหม้ไปโยนลงน้ำมันก็บ่ไหลไหลไปตะกายล่ะจิตใจมันบ่ไหลไปน้ำมันทวงหินก็จมไปซื่อล่ะจิตบ่จมน้ำบาปหรือบุญมันก็จะได้กินในคนเฮานะบาดนี้ เออบาดจิตใจเฮามันบ่ป่วยบาดนี้มันหูจักศีลจักธรรมหูจักบุญหูจักกุศลจิตใจมันเกิดสว่างไสวมีความรู้อยู่นั่นล่ะ พวกเพิ่นร่างกายแข็งแรงที่เว้าไว้หมู่นั่นจิตเพิ่นป่วยได้หันนั่นระลึกถึงบุญบ่มีเศร้ามองอยู่สิไปหยังกายเจ้าอยู่ดีแม่งปานใดสุดท้ายสุดก็สิป่วยตายให้เก่าตัวสมาสิอยู่ โลกสละขอบงำอยู่ซั่นแหละ มันบัดตายไปที่แล้วจิตเจ้าป่วยบานจิตเจ้าเป็นโรคบาน เออเป็นโรคโควิดเขาว่า จิตเป็นโรคโควิดเป็นต้นนรกซ้ำบานนี่ หมู่เฮานี่กับมีก็ความเจ็บความป่วยเจ็บขาปวดแข้งเป็นของธรรมดาแล้วร่างกายแต่จิตใจเขาให้เฮาให้มันดีบานจิตใจมันดีระลึกถึงเจ้าบ่ได้เฮ็ดไปที่เฮ็ดเพื่อหยัง เพื่อว่ากายเฮาบ่ได้อาศัยมันอยู่ตลอดไปบ่อาศัยอยู่ตลอดกาล นานาอาศัยชั่วระยะหนึ่งนี่ล่ะชั่วระยะบ่ถึงร้อยปีนี่ล่ะ แม่ก็จะได้ทิ่มไปบาดนี้ฝึกจิตฝึกใจให้มันแข็งแรงเอาไว้ให้มันมีพลัง จิตเอาไว้พลังจิตที่มีได้ก็ต่อเมื่อสร้างนำทำบุญบำเพ็ญกุศลรักษาศีลให้ทานไปอย่างสนาม มันจะมีพลังขึ้นมาบานที่ใจคนเฮามันก็จะบ่เศร้าบ่หมองนั่นเพราะว่าการไปทางหน้าคือไปแต่ผู้เดียวนะแต่ฝึกตัวนี้บานนั่นแล้วเฮาได้ยินได้ฟังก็จะเข้าใจบานเข้าใจ เห็นไผไปทำบุญเฮาบ่ได้ไปจะเข้าใจว่าเขาไปทำบุญสร้างอริยทรัพย์ภายในเนาะเพื่อ ศีลติดตามไปนำบัตรสัมปรายภพมาจากโลกนี้ไปเนาะเฮาเข้าใจนะจะบ่ได้ว่าไปหยอง ไปยังเจ็บยังป่วยเก่าสิบ่คือจังซั่นนะอ่านผู้เว้าจังซั่นน่ะคนหุ่นรู้สหายะบานนี้ก็เรียกว่าอันทปุถุชนปุถุชนไม่เคยได้อบรมธรรมะจังซั่นแล้ว ก็เลยป่วยใจบานโอ้ยใจเป็นโรคใจเป็นโรคร้ายบานเนี่ยใจเป็นโรคร้ายลงนรกได้ กายเป็นโรคร้ายจิตใจเขามีบุญบานโอ้ยมันก็ไปสวรรค์ได้จิตใจมันไปสวรรค์ จังได้ กายของคนเฮาเป็นโรคหยังกับเผาคือกันเบิดเด้บ่เผาก็ฝัง โรคมะเร็งตายกับเผาโรคชราตายกับเผาเด้ บ่เผาถิ่มไว้กับเน่าคือกันแมงวันตอมนอนจอคือกันไปเบิดน่ะเด้ สามัญสามัญลักษณะมันลักษณะเสมอกันของสังขารทั้งปวงก็จังสั่นแล้วตายกับเผากับฟังบ่เผาบ่ฟังกับแมงวันมันเหม็นไห้มันก็เน่ากับเหม็นนอนกับ ใส่กินในเก่ามันเจาะกินสัตว์ดอยสัตว์ในสัตว์เล็กบ่ได้ว่ากายผู้ใดเด้แต่ว่าจิตใจของเฮาหนอมันจอบ่ได้บาดนี้คันเฮ็ดบุญเด้ คันจิตใจมันมีบุญกุศลคือหมู่เฮาเนี่ยบานหมู่เฮามันได้ทำอยู่ประจำเด้เขาวัดฟังธรรมอยู่ประจำทำบุญทำทานเถอะเล็กเถอะน้อยแต่ละมื้อแต่เว้นทำอยู่ประจำจิตเข้าสูงบานนี้มันตายไปกัน บ่ลงนรกบานนี้ จิตใจคนเฮาเนี่ยคันมันลงนรกนั่นแหละจิตใจมันเน่าจิตใจมันถึกนอนจอเจ็บถึกแมงวันตอมน่ะลงนรกจังก็กายได้ กายมันถึกนอนจอมันมันก็ธรรมดาดอกมันคนทำบุญมาได้มันก็ถึก ถ้าบ่เผามันก็เหม็นเน่าก็เหม็นนอนจออยู่ดีนั่นล่ะตัวนั้นแต่ว่าใจคนเฮามันใสสะอาดบานนี้ใจผู้ใดบ่เน่าบ่เหม็นไม่มีบุญกุศลก็ไปสวรรค์คือหมู่เฮานะแต่ถ้าผู้ใดใจเพิ่นเน่าเพิ่นป่วยโอ้ยลุกทุนหลายละบาดตายไปนี่เกิดขึ้นมาตัวระยะ บ่พอร้อยปีคือว่านี่ครับบ่ได้สร้างหยังเอาไว้มันหลงนะหลงนะนะฉะนั้นเฮาบ่ได้อยู่ตลอดกาลตลอดเวลาเนี่ยในโลกใบนี้ แต่ว่าโลกกลมๆนะแต่มันหมุนตามนักวิทยาศาสตร์เพิ่นว่านี่ล่ะเออมันหมุนมันเวียง เอ่อโลกกลมคุขะนี่ล่ะเฮาอาศัยตัวการมันนี่ล่ะงานสร้างบ้านซองกับพักไปกับว่าดินเฮาล่ะก็แม่นอยู่ดอกดินเฮาอีหลี ซื้อโฉนดซื้อที่เอกสารสิทธิ์ก็เป็นซื้อเฮาหั่นละนะ อยู่ในทะเบียนน่ะนะอยู่ใน เอ่อเป็นดินก็อยู่ใน แผนที่ประมาณว่าของเฮาเพิ่นน่ะละอืม ให้เบิ่งอยู่แผนที่ดินอำเภอมันของเฮา อยู่บ้านก็เป็นของเฮานั่นละช่วงนี้มันก็เป็นช่วงนี้ละช่วงเฮายังเฮ็ดได้อยู่ ยังเดินไปเดินมายังปักยังดำอยู่แต่มันให้หน้าก็ดีนะคันมันเอ่อสวนแนวอื่นก็ยังปลูกยังฝังได้อยู่แต่ช่วงนี้ละแม่นอยู่อีหลีเด้ ต่อไปมันสิบ่แม่นบาด เมื่อบ่แม่นแล้วเฮาสิเฮ็ดอิหยังบาดนี้มาจากสิแม่นของเฮาก็คือบุญทนที่จะว่าเฮาได้เฮ็ดกันนี่ล่ะ เฮาก็อาศัยได้ยินได้ฟังเจ้ามันมีศรัทธาหมู่เฮาเฮ็ดบุญอยู่ประจำนะครับเฮ็ดก็เฮ็ดอีหลีนะไผก็ดีพอเฮ็ด เฮ็ดติดต่อกันไปนั่นแหล้วพระเจ้าพระสงฆ์แต่ละวัดแต่ละว่าง คันว่าหมู่เฮาเฮ็ดบุญเพิ่นก็สามารถสิอยู่ได้บาดนี้วัด ไสก็สร้างบ้านใดก็ดีนะเพิ่นอยู่ได้เพิ่นบำเพ็ญได้เพิ่นอยู่วัดอยู่ว่าเพิ่น เอ่ออยู่ในอ่าผากาสาวพัดหรือว่าเพิ่นประพฤติพรหมจรรย์ใดเนี่ยคันญาติโยมอุปถัมภ์เนี่ยเว้ยก็สามารถสิอยู่ได้ เพิ่นอยู่ได้แต่ว่าก็บ่งบอกถึงญาติโยมบ่ได้ถิ่มบ่ได้ปาเบิ่งแยง ย่างหน่อยๆก็ใส่บาตรยามมื้อเช้าใส่จังหันนี่ล่ะนี่ล่ะเพิ่นก็อยู่ได้ให้ปัจจัยสี่จีวรบิณฑบาตยารักษาโรค เสนาสนะที่อยู่ที่อาศัยนั่นแหละศาลาหลังมันง่ายบักโต เออพระกระเทกกระทำกระสังนี่ละบ่งบอกถึงว่าพระก็อยู่ได้บานได้ลบแดดลบฝนลบลบลบยุง อยู่ดีสบายสนุกนั่งภาวนาสนุกอยู่สนุกเดิน จงกรมบำเพ็ญเพียรนั่นละมันก็อยู่ได้ว่านั่นเฮาเฮ็ดอยู่ประจำได้เฮ็ดโดยศรัทธาก็ย้อนเฮาได้ยินเดี๋ยวฟังมันได้ฟังมามันเกิดศรัทธาปัสสะทะมันรวมแรงรวมใจนั่นแหละ คนหลายคนเฮ็ดของใหญ่ไปได้ก็แล้วได้ยินบ่หาวัดมันเป็นสาธารณะ มันเป็นสถานสถานที่ศาสนามันบ่ได้ผู้หนึ่งนั่นล่ะเป็นของวัดทุกคนนะคันเป็นแล้วนะ โยมมามามาแต่ทั้งทิศทั้งสี่ทั้งแปดก็ดีไปเจ้าประสงค์ที่มาแต่ทั้งทิศทั้งสี่ทั้งแปดที่มาแล้วก็ดีหรือมันมากก็ได้ เกิดสิมาพักพาอาศัยนั่นล่ะเอาเฮามีปัญญาได้เฮ็ดได้ทำนั่นแหละว่าฮู้เราว่าเฮาสิอาศัยตัวนี้บาน บุญน่ะมันมันบุญน่ะมันเหลียวบ่เห็นดอกมันโดยตาเปล่าเหลียวบ่เห็นแต่ว่าเราระลึกถึงนั่นจิตใจคนเฮามันเป็นนามธรรมมันก็ระลึกถึงอาหารบ่ได้ป้อนใส่ปากคืออาหารกายอาหารกายสิป้อนใส่ได้จักหน่อยเช้าเทศนี่ก็สิฉันแล้วได้อยู่นี่นะมื้อเจ้าสิแยกย้ายก็ไปแต่งพระเขาสู่กันกินนะ แล้วนั่นก็แจกแบ่งกันเมื่อไปกินไปอยู่ จับใส่ปากยำกินได้มันจังอิ่มบานต้นบานคือลงท้องบานไปขับถ่ายออกหาเป็นเปียกเขาเขาออกออกซ้ำนั่นละ ต่อบานนี่คิดคนเฮาบ่ได้ป้อนใส่ได้มาระลึกถึงเอาตัวนี่เข้ามาได้คิดว่าสิมาตักบาตรศาลากลางบาตรบ้านน้องสิมว่าซั่นมื้อนี้ ก็ดีใจละเด้แต่คือแม่นบ่แม่นบ่แม่ใหญ่เวียงแม่ใหญ่ห่ม แต่แต่ไปม่นก็ดีใจเด้เนาะ เพิ่นไปม่นพระว่าซั่นโอ้ดีใจเด้ สิได้ทำบุญไว้แม่แท้ แม่ใหญ่เพิ่นจำศีลเฮ็ดแต่ดีใจคักได้หันนั่น อืมหอดมือมันเห็นพระมาพวกว่าดีใจนั่นแหละจิตเพิ่นสูงนั่นแหละจิตมันสะอาดสว่างสงบนั่นแหละอาหารจิตระลึกถึงต้นนี้ที่บานนั่นบ่ได้จับตอนได้บาได้คิดไปมันก็ดีใจแล้วเป็นผลนะ อาการที่ใจใจมันดีหรือดีใจจากการสร้างทำบุญเฮ็ดเฮาบ่ตกนรกบานไปสู่สุคติบานนี้ แปลใส่บ้านทิพย์นั่นนะพอเฮ็ดอยู่ได้ไม่ออกเอ้ยพอเฮาพอเฮ็ดอยู่ได้เพราะว่าหยัง บ้านทิพย์เลื่อนทิพย์มันอยู่โดนได้คุ้มค่าเด้ คุ้มค่าไอ้เฮานี่เฮ็ดด้วยอ่า แรงศรัทธาเฮ็ดด้วยความพอใจสันทะคือความพอใจวิริยะคือเพียรไปจอบประกอบนะ จิตตะ ใจฝักใฝ่ในสิ่งนั้นเท่านั้นละเงาใจจิตใจจิตใจฝักใฝ่ในการเอ่อทำบุญนี่ล่ะไปในการใส่บาตรยามมื้อเช้าก็ดีว่าซั่นตั้งใจเติบได้จะมาใส่ได้จะบ่บอก ตั้งใจจะคืนคืนตื่นคืนพุละได้หนึ่งเข้าพระเห็นยังก่อนน้อคือว่าใส่บาตรก่อนพอดีนั่นแหละว่ามีความเอาใจหา จิตตะอาจจะฝักใฝ่ในนั้นสิ่งในสิ่งนั้นในสิ่งนั้นมันทอดทุระนะนั่น จิตมันคิดไปอย่างสั่นนะนั่น มันคิดตั้งใจบานนี่ มากับอาหารของเฮาแล้วมันได้กินแต่พุ่นนะนะบ่ไปจับปอนใจปากเด้แต่ว่ามันเกิดจากอาหารหยาบเด้บุญนะนะนี่อาหารหยาบถวายไปพระสงฆ์ไปปุ๊บนี่มันไปเปลี่ยนสภาพเป็นของทิพย์บานยินบ่ เป็นของทิพย์เฮ็ดอาหารด้วยกันตัวเฮาหาวัตถุดิบมา เออสิแกงผักหวานบ่สิแกงผักหวานใส่ไข่มดแดงก็แล้วแต่นะ ตอนเอามาบ่หันมันมันเป็นแกงเด้เลือกปูปลาก็แล้วแต่เฮาไปเสริมมาแต่ตลาดตะลี่ เป็นวัตถุดิบยังกินบ่ได้เด้อหั่นเอามาต้มเอามาแกงบาดนี่เอามานึ่งเอามา เฮ็ดให้สุกจึงกินได้แล้วว่าเขาเรียกว่าเอามาแปรสภาพเป็นของสุกจึงกินได้ไกลได้ บานอาหารจิตคือกันเด้อมันแปรสภาพจากอาหารทางนอกคือกันคือเฮาถวาย ภัตตาหารของหวานของข้าวข้าวต้มขนมผลไม้หลากไม้ไปว่าหันนี่ละ ให้เพิ่นน่ะเป็นวัตถุดิบนั่นนะมันเป็นอาหารทิพย์บานนี้แปลเป็นอาหารทิพย์ นั่นแล้วให้จิตในคนเฮาบานคือไปย่ำใดก็สบายใจนั่นแล้วมันก็เป็นจิตที่เบา เป็นจิตที่มีความสุขมันเกิดปิติอยู่ในใจสำนั่นละนั่นละนั่นละคนเรียกว่ามัธยาศัยที่ ที่ไปอยู่ดนเด้อบานอาศัยตัวนี้หน้าบานนี่เอออยู่ดนดน ข้าวน้ำโภชนาอาหารเฮากินอยู่คู่มื้อนี่ มื้อเดียวเท่านั้นเด้ ข้ามคืนมื้อหลังก็ขับออกมาแล้วล่ะเอาเข้าไปอีกอีกซ้ำนั่น แต่ว่าอริยทรัพย์ตัวนี้บานโว้ยครับไปอยู่ในใจเฮาบ่มีขับออกมาเด้ อยู่หันแล้วบานนี่เอออยู่หันยืนอย่างยืนนาน ให้มันเป็นวิมานเฮาสร้างไว้อยู่มนุษย์ว่าท่านผู้ใดได้ขุดนำบ่อก่อศาลาสร้างถนนหนทางปัจจุบันผู้เฒ่าปลูกต้นไม้สมห่มอยู่งอกเป็นสาธารณะ เป็นของที่บ้านมันสิอยู่ดนแห้งหลายแสนปีเด้กกไม้อยู่บ้านเฮาปลูกขึ้นนี่ว่ากินหน่วยนี่ลางเทื่อก็ตายก่อนเฮาอยู่เด้ลางเทื่อก็ยืนกว่าเฮาอยู่ดอกนะ นี่ไปได้ก็บ่ก็บ่ปานของที่อยู่สวรรค์นี่บัดเทื่อเฮาปลูก ฝัง เอ่อ อ่า เสนาสนะแล้วปลูกฝังบุญอยู่เมืองมนุษย์ก็ไปเป็นของที่มันอยู่ดนบานมันอยู่อาศัยอยู่หลายแสนปีนะคันเฮ็ดหลายเท่าแห้งอยู่ดนบานอยู่พรมแห้งแต่อยู่ดนแต่ว่ามันได้เฮ็ดไว้ อยู่บ่พอร้อยปีแต่ว่าเฮ็ดบุญไว้หลายมันคุ้มค่าไปอยู่สวรรค์แล้วมันดนบานมันดน แม่นบ่ไปสวรรค์ไปนรกก็ดนนี่ก็ได้มันต้องทุกข์บานนี่ดูมันมันสิโง่มาเป็นมนุษย์มันก็ยากอยู่แล้วนะบ่แม่นของง่าย ไปสั่นพรหมก็มีความสุขอยู่หั่นแล้วจักเท่าล้านปีมันก็ลงมาบ่ได้ อยากไม่เป็นมนุษย์เด้ไปสร้างบารมีต่อบ่เฮาเสวยบุญเฮามาในพ่อมาในเบิด มันก็ลงมาบ่ได้นะแต่ว่าคันไปนรกอีกเด้บาดนี่โอ้ยใจมันถูกแห้งเด้เกิดไฟแผดเผาเกิดน้ำนอนลวกจักหยังตัวหยังแหล่แต่ผู้ประกรรมไปทำไว้มันจำแนกไป อย่าไปเกิดเป็นมนุษย์เด้สิแก้ตัวขึ้นว่าสิบ่ประมาทว่าซั่นเออสิเข้าวัดฟังธรรมสิเป็นคน เออมีศีลมีธรรมว่าซั่นขอแก้ตัวเถิน ขอมาได้ก็มาบ่ได้เลยตามได้ที่ใส่กรรมวันเบิดนะก็ต้องใส่อยู่หั่นแล้วเออนั่น อ้าวแต่ว่าสิแกงสู่ฟังบานเป็นพ่อนั่นประเสริฐในหลายเฮาไปแก่เจ้าของเด้อผู้ใด บำเพ็ญมาแล้วก็บำเพ็ญต่อไปอย่าสิประมาทผู้ใดบ่ได้เฮ็ดก็ฟ้าวฟ้าวตั้งตัวใหม่ฟ้าวคิดใหม่ เออเวลาที่เหลืออยู่นี่เท่าไหร่ชีวิตกับเวลาที่เหลืออยู่นี่เตือนเจ้าของซั่นนะ ผ่านไปแล้วกี่ปีนะจังซั่นแหละจักปีอย่างนี้ ไปเริ่มกับหกสิบ เอ็ดนะไปเริ่มเนาะหกสิบสองนี่เนาะ ไม่เพ่ก็หกสิบปีนี้แล้วเราก็ได้ จะอยู่ซ้ำหกสิบปีบ่ล่ะไม่เพ่เอ้ยหกสิบปีก็ร้อยสิบสองพุ่นเด้ แม่นนี่เนาะ แม่นบ่แต่มันมี หกสิบบวกหกสิบเนาะ ฮะ ร้อยยี่สิบปีโอ้ยพ่อเพ่ก็เจอไกลๆแถวๆอยู่นี่ นั่นติล่ะ บ่ปานนั้นแค่เศร้าปีก็บนหัวอันถอคันหกสิบแล้วนะ ชีวิตกับเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยสิประมาทอยู่บ่แถวหลังนั่นก็ได้ฮะไม่ออกเฮาก็ได้ มันสิยังม่วนไปอยู่บ่อ่า ก็จะว่าเทศสู่ฟังเนี่ยที่เราบ่ได้ย่านหมู่เจ้าก็มาสิฟังข่อยเนาะอืมแต่ปานนี้ก็ยังบ่อยากฟังผู้ลางคน ว่าจังได๋ล่ะบ่คืนจังเพิ่นบ่จักนำเพิ่นว่า แต่ก็ย่างไปฟังให้ไปให้ผู้นี้ก็เทศให้ฟังแล้วไปให้ผู้นั้น พอก็เสียเมื่อยที่มันเฮ็ดได้ผู้เจ้าก็สิจะหายแล้วบ่เฮ็ดเวียกจะมากลุ่มเทศให้ฟังอยู่พระองค์บ่ว่า ของมีค่าบ่ได้ก็ด้อยโลดได้ขัดไปมันเขาเรียกว่ามันบ่แม่นกาลสมัยสิไปฟังเทศนะเอาตอนเว้าสู่กันฟังบานฟังความเมตตานี่ล่ะเว้าตอบแทนบุญคุณญาติโยมนี่ล่ะผู้เพิ่น เบิ่งเพิ่นแย่งผู้เพิ่นสงเคราะห์ปัจจัยสี่เนี่ยพระเจ้าพระสงฆ์กูเป็นหยังสิตอบแทนและก็ตัวนี้แล้วว่าสิแจ้งสู่กันฟัง แต่ว่าหังบ่ได้บังคับเด้ล่ะเว้ยบอกให้ฟังซื่อๆโดยเหตุด่วนผลไผมีศรัทธาก็นำไปประพฤติปฏิบัติพอได้เฮ็ดกับผู้นั้นได้ละได้ดีพอได้บ่เฮ็ดก็แล้วแต่กรรมุนาวัตติโกโลโกสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมพุทธเจ้าว่าพระเจ้าเองก็สอนซ้ำนี่ละ ผู้ใดสอนบ่ได้เพิ่นก็ปล่อยไปผู้ใดสอนได้อ้าวก็ดี บรรลุธรรมก็มีเบิดกิเลสตัณหาก็มีพอถึงปานนั้นก็ไปสวรรค์โอ้หลายแสนหลายล้านคนเลยเพิ่นก็ได้นะ นั่นล่ะเพิ่นก็ เอาแต่ผู้พ่อเอาได้นี่นะเอานั่งฟังอยู่นี่นั่งฟังเบิดทุกคนแต่ว่า กลับไปปฏิบัติบาดนี่แล้วมันสำคัญตัวนั้นเด้กลับไปจากนี่สินำไปปฏิบัติบ่เพิ่นสิเนี่ยมาแล้วนี่ ชีวิตกับเวลาสิได้อยู่สิอย่างนี้นอสิถึงจะจักเตือนเจ้าของบ่บาดผู้ใดเตือนเจ้าของระบบประมาทผู้นั้นก็คือได้ไป สู่สุคติผู้ใดฟังแล้วก็ถิ่มไปเลยลืมไปเลยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอันนั้นก็สิทธิของเขาเด้ก็บ่ได้ดีแล้วล่ะวะนะนี่ก็ไปบาดตายมันก็สิทุกข์บาดนี่เฮ็ดบุญเฮ็ดคือนะระลึกถึงบุญก็บ่หลายเออบางคนก็บ่มีซะเลยจังซั่นล่ะยิ่งบ่ได้ยินบ่ได้ฟังแฮงแต่จังคักหมู่เฮาได้ยินอยู่จังซี่มันเฮ็ดบ่ได้มันก็ยังมีความรู้ฝังใจใจนึงอยู่เด้อืมนั่นก็เตือนใจขอยังหันละบางคนอาจสิเฮ็ดบ่ได้ต่อไปมันไปถึงจังหวะหนึ่งมันจะคิดได้บาดนี้ไปเจอทุกข์จังได้เจอหนึ่งโอ้แม่งความเพิ่นตัวนี่ฟังเทศน์อยู่หันมือนั่นว่า มันจะคิดได้ตัวละเออคิดได้นั่นแล้วการนี้เนี่ยฟังมันจะมีอะไรสงจังซี่แล้วจะว่าก่อนเฮาจะได้ แยกย้ายกันรับประทานอาหารก่อนพระเจ้าประสงค์จะได้ละ เอ่อฉันอาหารก็เว้าหยังสู่กันฟังซะก่อนก่อนจะรับพระ พรเป็นภาษาบาลีก่อนสิรดน้ำมนต์หมู่นี่ละอ้าวก็สิแจงแสดงธรรมะสู่กันฟัง เพื่อเป็นคติเตือนใจทุกคนเนาะอันนี้ก็นำไปประพฤติปฏิบัติเด้อญาติธรรมทุกคนนะเราทั้งหลายก็อย่าพ้นทุกข์ได้ ท้ายที่สุดก็ขออำนวยพรทุกคนจงหายจากเคราะห์จากโศกจากโรคจากภัย มีความสุขความเจริญจนถึงมรรคผลนิพพานทุกคนทุกท่านเทอญ